มื้อนี้ได้รถมอเตอร์ไซค์ขับเลยเนาะวันนี้เนาะ
โดย โดย
คักอยู่บ่
เออคักก็แล้วม่วนแล้วแหละขี่
โอ้โห
น้อยก็
โหพี่น้องเอ้ยรถมอเตอร์ไซค์แดงจึงครึ่งอยู่ทั้งแดงทั้งดำปนกันเลย <laughs>
น้อยก็เขาก็มาฮอดว่ากันนึงนี่ไปแต่เจ็ดโมงเช้า
โอ้ขี่รถนี่บ่ไปมื้อนี้นะ
ไป โดยขี่รถนี้นี่ไปแล้วก็ไปแล้วก็เออก็บ่ได้เมื่อยแล้วเฮ็ด
บ่อยู่บ่เซา
พื้นบ่วันนี้ฮะป้าโล่งบ่
โล่งแล้วบัดนี้
โล่งและเบาหมดกระตนกระโตนี่
ฝืนและดีใจหลาย
<laughs> เออย่างก็บ่ได้ติดต่อบ่ได้คิดเตะกินเออ ธรรมดา
ตะกี้หันนักกระโต้บ่ตะกี้
นักกระโตลุงน้อยตะกี้นี่เบาหมดเดี๋ยวนี้
บ่นักบ่คิดหลาย
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากว่าอ่าไปซื้อที่ซื้อทางให้ลุงน้อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อก่อนหันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้ามาอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นจังใดเพิ่นได้อ่าไปที่ไปทางใหม่เพิ่นบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็มีอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเฮามาหาลุงน้อยมื้อนี้ก็ถ้าว่าเฮาสิโยกย้ายไปพุ่นเนาะพี่น้องเนาะไปอยู่อ่าที่หมู่บ้านพ้นซิมพี่น้องเอ้ยก็อ่าต้องมีสำมะโนครัวเนาะเป็นของเจ้าของพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือลุงน้อยแล้วก็ป้ามุกเนาะเพิ่นยังบ่มีอ่าสำมะโนครัวพี่น้องเอ้ยถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากซอยเพิ่นเข้ามาพี่น้องเอ้ยอ่าเฮ็ดสำมะโนครัวแล้วก็จังสิย้ายไปอยู่ที่อยู่ทางได้พี่น้องเนาะโดยบ่พอมีมามื้อนี้ก็สิมาถามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเสารั้วแหน่ว่าเพิ่นแทกแล้วบ่เนาะอ่าบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญซอยเข้ามาก็มีพี่น้องเอ้ยว่าอ่าเพิ่นแทกเสารั้วเสาสวนเพิ่นแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่ามื้อวานนี้พี่น้องเอ้ยบ่พามีก็เอารถบ่พามีเนาะที่ว่าอ่ารถบ่พามีแต่ก่อนแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเฮาน้ำพักน้ำแฮงที่เฮาหามาเนาะเฮาที่เฮาซื้อมาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยรถเก่าบ่พอมีพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอามาให้เพิ่นอ่าขับขี่ไปทางหัวทางสวนเพิ่นก่อนเพราะว่ามันก็ไกลแน่พี่น้องเอ้ยอ่าเพื่อบ่พอมีสิมารับเพิ่นไปที่ใหม่มันก็สวยเนาะบ่พอมีก็ให้เพิ่นอ่าไปหัวไปสวนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะโดยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็อ่าเอามาให้เพิ่นแลงวานนี้สิมาถามเพิ่นมื้อนี้ว่าเพิ่นไปดินใหม่เพิ่นละบ่หรือว่าจั่งใดเนาะถ้าว่าถ้าบ่พอมีมาก็มันสวยพี่น้องเอ้ยอันนี้สิให้เราไปแต่เช้านั่นแหละคือน้ำในลุงน้อยก็ยังบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่ดินที่ดอนเราก็ได้หลังจากว่าซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ฟังเบิ่งไปเนาะนั่นแหละเฮ็ดจั่งใดถ้าว่ายังบ่มีงบเข้ามาก็ใช้น้ำหมู่ก่อนพี่น้องเอ้ยโดยพาจั่งใดก็เข้าไปหาเพิ่นนำกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนไปเบิ่งลุงน้อยเข้าไปหาลุงน้อยมาเบิ่งผักเบิ่ง อ่ามีเราก่อนพี่น้องเอ้ยว้าโธ่จังแม่นงามพี่น้องเอ้ยเนาะเขียวทึมอยู่โอ้เนาะใบแมงลักผักเอตูพี่น้องเอ้ยผักหญ้าคาคิงเพิ่นเนาะโดยว้าแดดคือเก่าพี่น้องเอ้ยหน้าสีดำอีกแล้วบัดนี้เนาะกำลังเริ่มไข้กว่าเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ทาครีมกันแดด <laughs> โดยโอ้เนาะเปิดภาพมาก็อยู่เฮือนอยู่ซานลุงน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยไปไสเด้เนาะหรือว่าฮักกะมาบ่ <laughs> สบายดีเด้อลุงน้อยเด้
สบายดี
อ ป้ามื้อนี้ได้รถมอเตอร์ไซค์ขับเลยเนาะวันนี้เนาะ
โดย โดย
คักอยู่บ่
เออคักก็แล้วม่วนนั่นแหละขี่
โอ้โห
น้อยก็
โหพี่น้องเอ้ยรถมอเตอร์ไซค์แดงจึงครึ่งอยู่ทั้งแดงทั้งดำปนกันเลย
โดย
<laughs>
โอ้ยก็เขาก็มาฮอดว่ากันหนึ่งนี่ไปแต่เจ็ดโมงเช้า
โอ้ขี่รถนี่บ่ไปมื้อนี้นะ
ไป โดยขี่รถนี่นี่ไปแล้วก็ไปแล้วก็ฮอดแล้วก็อนามัยโลดลงหน่อยก็เก็บขี้หยกขี้เหงื่อแล้วก็จูดเออสิบเอ็ดโมงไป
โดย กำลังไปบ่หรือกำลังมานี่ฮะ
มามาแล้ว
โอ
มาแล้วได้ไปแต่เช้า
้ โดยโดยเอามาพี่ป้าโอ้พี่น้องเลย
ไปมาแล้วหน่อย
จังไดขี่ม่วนอยู่บ่
ม่วนนั่นแหละม่วน
<laughs> ม่วนหั่นแหละว่ะ
โดย
<laughs> โอ้
มันช้อยมาแดดแหละหน่อยมาก่อนมื้ออื่นแล้วสิไปใหม่
โดย ป้ามีหดของหวานของข้าวนี่
โดยป้าจะแต่งไว้ท่า
สำหรับ
มานั่งทางนี้บ่ได้นั่งทางนี้
เอ่อ
นั่งทางนี้บ่ได้บ่
อ่านอยู่หั่นอยู่พี่ก็ได้เจ้าโดยอ้าโทษเนาะไปดินใหม่บ่เมื่อเช้านี่ฮะลุงน้อย
โดยไปสวนแม่นแล้ว
ไปสวนไปไร่ไปสวนเนาะ
โดย
เออใครแต่ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ไปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออให้เพิ่นอ่าขับขี่ไปซะก่อนช่วงนี้เนาะ
โดย
เอออันนี้แหละลุงน้อยเออน้ำผักน้ำแห้ง
โดย
รถมูลก็ว่าได้
แม่นแล้ว
มูลตั้งแต่กี่พู้นเงินเฮาขายถ่านแน่แล้วก็ไปดำนาช่วยแม่บ่เทเพิ่นก็ออกให้เฮาแน่
โดย
ถือว่าเป็นรถมูลมรดกก็ว่าได้แต่เฮายังน้อยๆโดยเก็บโฮมอ่าสิบห้าล้าน
ก็ดีแล้วเออ อ๋อแพงเนาะ
โดยอ่าสี่ปีเฮาจังดาวเบิดแต่มันก็ยังใหม่อยู่เดะแต่เฮาบ่ได้ป้ายเพราะว่าอันเฮาบ่ได้แล่นหั้นนะ
โดย โดย
แต่ก็มีมีใบซื้อขายครบหั้นนะลุงน้อย
โดยโดย
โดยให้เพิ่นขับขี่ไปก่อนหากขับสะดวกสบายอยู่เนาะโอ
โดย้
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยอันนั้นหั้นนะลุงน้อย
อืม
โดยถ้าว่าสิท่าเฮามาก็มันมันสวยเนาะป้าเนาะ
โดย
เฮาก็เลยคิดเห็นป้าเอ้ย
โดย
โดยอะไรน้ำมูกน้ำมันมีอยู่บ่
หน่วยใส่สามสิบเช้านี่
โอ้โดยโดยนั่นแหละเนาะถ้าว่าเออสิท่าบ่าวพามีมาก็มันสวยเนาะป้าเนาะ
โดย
มันร้อนไปฮอดขั้นตอนใดแล้วลุงทำความสะอาดฮะ
โดย
เขาจะอาบประมาณสิได้ครึ่งแล้วได้มื้ออื่นสิสิแล้วมื้ออื่นนี่
โอ้ครึ่งเลย
โดย
ป้าหากะไปเช้านี่
กวาดจูดแล้วก็สิมีตอมีหยังแหน่แล้วสิ
โดย
สับเทียมนี่เอาสับขึ้นแล้วสิเอาขวานจูดบัดนี้
อืม
อืมแล้วก็จูดไม้แล้วมันช้อยมันแดดแล้วลุงน้อยโอ้ย เมื่อก่อนนะมื้ออื่นจังมาใหม่ว่าลุงน้อยว่า
โดย ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปทีละน้อยลุงน้อยเด้อ
โดย โดย
บ่บ่หักโหมเจ้าของเกินไป
โดยหนึ่งมารถก็แดดจังๆมันเปื่อยมันหยังอะนะถึกแดดแล้วโอ๊ยลุงน้อยก็
เอ อ โดย โดย
จอดในข้างนั่นแหละ
หากป้าน่ะเฝ้าเรือนเนาะป้าเนาะ
โดย
แม่นล่ะ
ไปป่า
อืม อีหล่าเราเดะซะน้องม่อมเดะซะ
น้องหมอกก็ยังไปโรงเรียน
ไปเรียน เพิ่นเซ็งเดะช่วงนี้เนาะ
โดย
เออ ก็แชตหาเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเรา เราแล้วแล้วเราสิไปหั้นนะ
โดย
อีก อีกประมาณสองสามมื้อเด้อจั่งสิเอาใบซื้อขายมาให้ หรือว่าเอกสาร
โดย โดย
โดย เพราะว่าเซ็นในบ้านก่อนหั้นนะ
โดย
โดย อ่า รั้วราวเดะซะลุงน้อยแทกแล้วบ่
หัวเฮานี่ลุงน้อยแทกแล้วทางยาวนี่สิบสามหลัก
อ่า ทางยาวยี่สิบสามหลัก เพราะว่าเราจะเฮ็ดสองด้าน
โดย โดย
เพราะว่าด้านข้างฝั่ง อ่า ตะเวนออกแม่นบ่
โดย
ตะเวนออกฝั่งนั้น
โดย
อ่า เพิ่นมีแล้วเนาะ
โดย
และข้างๆฝั่งนี้ก็มีแล้ว
เออ โดย
ยังแต่ด้านข้างกับด้านหน้าเนาะ
โดย
อ่า คือ คือสองด้าน
โดย
อืม ลุงน้อย
และทางหน้านี่ เออทางนั้นยาวนี่สิบสามหลักลุงน้อยนับแล้วทางหน้านี่แปดหลักเพราะเฮ็ดประตูทางเข้าคือจะว่าหั้นแหละ
โดยโดย โดย ก็ ก็จง จงกว้างๆแหน่หั้นนะลุงน้อย เพื่อว่าอนาคตเนาะโอ้
อืม
น้องม่อมบัดใหญ่มานี่ได้ผัวคนรวยนี่ได้รถใหญ่เด้ป้าเอ้ย
โดยพี่ละกว้างแล้วน้อยเฮ็ด
โดย
<laughs> เอ
ปานนั้นแหละเออ
อ
กว้างแล้ว
เอา เอาเผื่อไว้แหน่ก็ได้เนาะ
โดย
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 เออ บางเทื่อหั้นนะ ลุงน้อยถูกเลขนี่ซื้อรถใหญ่ก็มีเด้เนาะ
อืม
อืมโอ้ลุงน้อยก็ดีใจแล้วไปเฮ็ดก็โอ้ยเมื่อยก็คือบ่ไปฮอดแล้วก็กินขนมก้อนหนึ่งกับอันนั้นน้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็เฮ็ดเลยแล้วแหละ
<laughs> เออ โดยโดย
อืมเก็บคือจะว่าหั้นแหละลุงน้อยก็
ดีใจแหละได้บ่อนอยู่บ่อนเซา
เออก็บ่ได้เมื่อยแล้วเฮ็ดก็
พื้นบ่บัดนี้หาป้า โล่งบ่
เออ โล่งแล้วบัดนี้
โล่งแล้วเบาหมดกระตนกระโตนี่
ฝืนและดีใจหลาย
<laughs> เออย่างก็บ่ได้ติดต่อบ่ได้กิเตะกินเออธรรมดา
ตะ ตะกี้หั้นหนักกะโตบ่ตะกี้
นักกะโตลุงน้อยตะกี้นี่เบาหมดเดี๋ยวนี้
บ่นักก็คิดหลาย
โอ
เบาแล้วมัน
้
คิดและคิดบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซานี่แหละ
นี่โอ้ยดีใจ นำเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีแหละอืม
โดย โดย
อืม
หั้นแหละก็เนาะ ก็เป็นบุญกุศลหั้นแหละ
โดย
โดย
ที่ว่าแม่ป้ากับพ่อลุง หรือว่าน้องม่อมเนาะ เพิ่นทำ
โดย
โดย
มาแต่ชาติที่แล้วลุงเอ๋ย
โดย
โดย
ตอนนี้ก็เลยว่า อ่า เพิ่นส่งผลมาให้เรา การที่เราทำดีหั้นแหละ
โดย โดย
ค่อยสร้างค่อยสาไปพันมื้อเล็กมื้อน้อยลุงเอ๋ย
โดย
โดย
หักโหมให้มันแล้วมื้อเดียวก็บ่ได้หั้นนะ
บ่แล้วแหละแม่นแล้ว
โดย เออ บัดนี้ไปถากทาง มื้ออื่นนี่กะว่าบ่ บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์กะประมาณเก้าสิบแปดบ่มื้ออื่น
มื้อนี้ก็สิว่าแล้วมื้ออื่นตัวอนามัยไม้ปลกตกแตกหั่น้
<laughs> โอ
เออแล้วสิกลต่อออกนำ
โดยโดย
ตัวใดได้แล้วก็กลตัวบ่ได้ก็สิกลให้มันได้อยู่หั้นแหละ
แม่นแม่น
เออ
แม่น
เพราะว่ามีหักไม้หักตอผู้เฒ่าแก่เพิ่นว่าคะลำ
อื ม แม่นแม่น
อืม
เราอ่า
จูดนำ
ถึงสิตอน้อยเราก็ต้องขุดออก
โดย โดยลุงน้อยสิขุดออก
ขุดออกก็จู
โดย
หมดนี่
ดนำ
หั้นแหละ ถ้าว่า ถ้าว่าเราโยกย้ายไปหั้นนะ มัน มันก็ถามว่าไปนี่ง่ายบ่ มันก็ อ่า ก่อนเราสิไปอยู่บ้านเพิ่นลุงน้อยเอ๋ย
โดย
อ่า คือตอนนี้หั้นลุงน้อยมี มี อ่า หัวเก่าบ่สำมะโนอะลางมันหั้นนะ อิหยังเขาเอิ้นว่า
มีแต่ชำเนา
อืม สำเนาเจ้าก๊อบบ่เป็นสำมะโนก๊อบบ่
โดย
อืม บ่โตแท้นี่บ่เห็นเลยบ่
ตัวแท้นี่บ่บ่มีเลยเสียเลยไปเฮ็ดเวียกอยู่
อื ม
ฮุบหันฮุบนี่นะพ่อแม่
เวียงจันทน์น่ะ เออ
โดยหั้นแหละก่อนเราสิไปอยู่บ้านใดเมืองใดก็ต้องมีสำมะโนหั้นนะป้า
เสีย โดย
โดย
ก็ประมาณเท่าใดเจ้า เดี๋ยวเราก็สิถามเพิ่นผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ
โดย
โดย
ฮอดบ่สองสามล้านฮอดอยู่บ่
จักลุงก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหมู่สองล้านน่ะ
อืมเนาะพี่น้องถ้าว่าพี่น้องท่านใดรู้คอมเมนต์มาได้เด้อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิถามเบิ่งผู้เขาเอื้อยอ้ายเพิ่นเฮ็ดผ่านมาหั้นนะลุงน้อย
โดย
โดย
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะพี่น้อง อยากช่วยลุงน้อยเข้ามาพี่น้องไอ้เรื่องสำมะโนครัวส่ำชีวิตเราเดะป้าเอ้ย
โดย
แม่นแล้ว
โดย
เออ หนึ่งมาสมมุติเนาะเว้าพื้นร้ายซะเว้าแบบตรงๆ
โดย
เราเป็นนั่นเป็นนี่มา
แม่น
ลูกเราก็ได้ป้าเอ้ย
โดย
แม่นแล้ว
การที่เราอยู่มีสำมะโนครัว
โดย
แม่นแล้ว
และอีกอย่างบ้านเพิ่นเนาะ เราเข้าไปอยู่ในบ้านเพิ่นก็ต้องมีสำมะโนครัว
โดย โดย
เราจึงโยกย้ายไปได้
โดย
แล้วก็อยู่ไปหั้นแหละเบิ่งไปว่าส่ำนี้ก็โอ้ยถือว่าเป็นบุญน่ะได้ลุงน้อยเอ้ย
สาธุ
โดยเป็นบุญแล้ว อยู่อยู่ตูบน้อยๆเนาะป้า
โดย
โดย
ก็นอนหลับเดะ
รับ
แม่นแล้ว
เออ
เป็นของตัวเองแล้วนอน
มามื้อนั้นนี่แบบนอนหลับสบายเลยบ่มื้อนั้นน่ะ
โดย
โอ
รับแล้วบ่ได้กะนิ่งอิหยัง
้ บ่ได้คะนิ่งหยังเลย
บ่ได้คิดหยัง
โดย
ไปดินก็นอนหลับได้บ่อนอยู่บ่อนเช่า
เออ นอนดิ้นแล้วนอนหลับ เออ แต่
ได้บ่อนจ้างนี่เด้
แต่กี้นอนบ่หลับบ่แต่กี้น่ะ
นอนบ่หลับแหละ
<laughs>
กังวลแหละ
เออ หั้นแหละเนาะ อ่า พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มา โอ้ย ว่าเฮ็ดหยังก็ยิ้มได้แหล้วลุงน้อยว่าเดี๋ยวนี้หั้นเนาะ
ยิ้มได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย
เออ
แต่กี้นี่ยิ้มบ่ได้
เจ็บก็โตก็คือว่าเจ็บโพดแม่นบ่แต่ก่อนเนาะ แบบ
โดย
เออ เพิ่นสิว่าหยังยิ้มได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็เสาฝนลุงน้อยเนาะ
โดย
โดย
พร้อมกันพี่น้องเอ้ย มื้อไล่มื้อเลยเนาะ
โดย
โดย
เรียนกันสองมื้อ คือทางเสาฝนเป็นอ้ายขวัญ
โดย
อ่า คือลุงน้อยนี่คือพระอาจารย์ พระอาจารย์จองเนาะ
โดย
โดย
ที่ว่าเพิ่นช่วยเด้อลุงน้อยเด้อ
โดย
โดย
ให้นับถือบุญคุณเพิ่นที่พระอาจารย์เพิ่นช่วย
สาธุ
โดย
ถ้าบุญฮอดยอดถึงเนาะ
โดย
ไปเยี่ยมไปยามเพิ่น
โดย
โดย
โดย เพิ่นก็ถือว่าเมตตาเนาะป้าเนาะ
โดย
อืม เป็นบุญหั้นแหละ สิว่าจั่งใด กับการที่เราสิยับย้ายเนาะลุงน้อยเนาะ มันก็
เนี่ยเจ้าไล่แล้วบ่อันลักขัวน่ะ
ลักหัวบ่
เออลักขัวเจ้าไล่รวมแล้วบ่สาม
อ่า จักจัก สามเท่าใด
สามสิบเอ็ดลักแล้วอะ
สามสิบเอ็ดหลัก
อืมคันไล่ทางหน้าเออ้
โอ โดย ลุงน้อยถ้าว่าบ่มีผู้ช่วยมานี่ลักหัวนี่เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
ว่าก็สิได้ตัดไม้
ตัดไม้
โดย
โอ
ตัด้ไม้แล้วบ่บ่ได้ติ
ตัดไม้ไปเฮ็ดรั้วเฮ็ดฮาว
โดย
ถ้าว่าเราสิท่าเพิ่นช่วยก็ อ่า เป็นไปบ่ได้เนาะลุงน้อยเนาะ เพิ่นให้เราส่ำนี้แหละ
โดยได้ตัดไม้ลุงน้อยก็
โดย
แม่น
แผนเจ้าว่าสิตัดไม้ไปเฮ็ดบ่รั้วน่ะ
แม่นแล้วเออ
อื ม
เพิ่น
ไปอ้อมไว้เนาะ
ไปอ้อมไว้แล้วเอาตารางนี่ไปกู้ใช้
ม้างตะนางเก่าได้สังกะสีเก่าก็หลายอยู่เนาะ
โดย แม่นละ
โดย
อืมๆๆและคือว่าเมื่อวานนี้ว่าได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาอันมาจดบ่
มาอีกแล้ว
มาจดอีก
โอ
เพิ่น้มาบอกว่า
เพิ่นย้านชำลูกชำหลานนี่ย้านว่าอยู่ในนี่พาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่นี่แหละชำลูกชำหลานแล้วอยู่ต่อแหละย้านลูกหลานนั่นว่า ดินของพ่อเฒ่าดินของแม่เฒ่า
โอ้โดยโดยโดย
เพิ่นย้านเป็นแนวนั้นเพิ่น
อ่ะก็โล่งใจเนาะป้าเนาะที่เรามีที่
โดย
นี่ต่อไปเออ
มีทางแล โดยโดย
เพิ่นบ่ให้ตัดไม้ตัดตอกบ่ให้เอาขี้ดินเพิ่น
ไม่
อื
ขายแล้วว่าบ่ให้ตัด
ก็เพิ่น
มเจ้าเจ้าเจ้า
แล้วบอก อยู่อยู่อยู่ได้แล้วว่า
เออ
บัดมีเวียกมีงานแล้วว่ายับย้ายช่วยๆออก
โดย ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นให้เราอยู่มาหลายปีเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยมา โดย
เนาะสี่ปีห้าปีแล้ว
โล่งเลยเนาะป้าเนาะถ้าว่าเพิ่นมาบอกแบบนี้ก็
โดย
มาและสามเทื่อแล้ว
โอ้อย่างเก่งเราก็สมมุติว่าอันนี้น่ะกับคันว่าไปปุ๊บปั๊บน่ะเราคิดฮอดเครื่องปลูกเจ้าป้าเอ้ย
โดย
แล้วกับตัวซัมมะโนนี่ลุงเอ้ย
แม่นแล้ว
เครื่องปลูกเจ้าก็กำลังงาม
โดย
โดย
ไปพุ่นนี่สิปลูกหยังแหน่ไปพุ่นน่ะลองเว้าให้เพิ่นเบิ่งดูเพิ่นท่าเบิ่งอยู่เดะนี่ว่าลุงน้อยสิปลูกหยัง
อยากปลูกคือเก่าหั้นแหละ
ปลูกคือเก่า
ปลูกมะเขือปลูกมะอึปลูกมะแตง
อืมผัก
โอ
ปลูก้
ลุงน้อยบ่ปลูกกับป้าปลูกแม่นบ่
ผัก ปลูก
โอ
ป้าปลูก้กับลุงน้อย
รดเออ
โฮด เฮ็ดรั้ว
โดยโดยคันมีน้ำในนี่ใส่เลยเนาะ
โดย
โดย
ใกล้พี่น้องเอ้ยกินน้ำสร้างบ่คันมีน้ำกะ
กินน้ำจางนะ
แม่นแหละกินน้ำสัก
ต้มกินเนาะอื
ต้มกิน
มโดยโดยนั่นแหละเพราะว่าเครื่องปลูกของฝังเจ้าก็กำลังงามแต่ว่าเรายับย้ายไปอยู่พุ่นก็อ่าเป็นดินดอนเราเนาะลุงเนาะปลูกหยังก็ได้ซื้อต้นบักม่วงมาที่ว่ามันบ่สูงเกินหั้นนะลุง
โดย ม่วงมัน
บักม่วง เอ่อบักม่วงมันพอดีเป็นร่มนะมาปลูก
โดย
ปลูกมะฮุ่งมะเขือและมะกล้วยน้อยสิปลูกนะ
โดย
มะกล้วยก็บ่ปลูกมะกล้วยน่ะ
แม่นๆอ่าคอกไก่น่ะเอาไว้หลังบ้านหลังบ้านหลังเรือนเนาะ
แม่น
โดย
คืออันนี้เราก็ยังบ่มีงบมาดอกพี่น้องเราก็เว้าไปถ้าว่าเราก็ต้องเฮ็ดหลัง
โดย
พอได้เลี้ยงหั้นนะลุงน้อย
แม่นแล้ว
แอ้มแอ้มนางไว้อันนี้นี่ความคิดเราป้าเอ้ย
โดย
โดยพอได้แก้ไขเนาะบัดยามเจ็บเป็นก็พอได้ขายพี่น้องเอ้ยเออ
โดย ฉันเป็นมาชัด
แม่นคือปัจจุบันนี้ก็พอได้ขายอยู่บ่เป็ดไก่ก็เลี้ยง
ยังบ่ได้มันทันใหญ่เด้มีแต่ขายผักหญ้านี่เด้อขายนี่
มันยังบ่ เอ อ
ผักบัวผักหอมแล้วก็
โดยโดย
ผักชีผักหยังเนี่ยขายมาแล้วได้เงินแปดเก้าสิบนี่แหละมาพอมีเอ้ย
โดย อืมพอได้จุนเจือเนาะ
โดย
ในครอบในครัวพี่น้องเอ้ย
โดย
ดีดีนั่นแหละก็ดีใจน้องม่อมก็ดีใจเพิ่นว่าแชตหาเราว่าอ้ายพะมีเอ้ยว่าเราดีใจว่านอนจนบ่หลับว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นว่า เออ
คันคิดหลายเนาะ
ลุงน้อยก็เฮ็ดก็เพื่อลูกเพื่อเต้าหั้นแหละ
แม่นแม่น
แม่นลูกได้ก็ส่ำข้อยได้ เออก็ลูกเฮ็ดสำมะโนข้อยก็สิเข้านำลูกหั้นแหละข้อยก็
แม่น แม่น
เออ
ถ้าว่าเราเจ้า อ่า ลุงน้อยกับป้ามุกเนาะ มีสำมะโนเป็นของเจ้าของ และก็เอาลูกเข้ามาอยู่นำกัน
โดย โดย
อ่า น้องม่อมก็สิได้เข้านำป้าแหน่ แล้วก็นำเจ้าแหน่
โดย
โดย เอฟ ซี ก็ถามมาหลายท่านว่าคือบ่เห็นลูกลุงน้อย อันผู้ชายหั้น ว่าจั่งใดเพิ่น
ฟังเบิ่งมันมาคันคันวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นคาเวียกพังเบิ่งอาทิตย์นี้
อื ม น้องเลาไปเฮ็ดเวียกหยังก่อลุงหลักๆแท้น่ะ
หลักๆก็ไปเฮ็ดแบกเครื่องทั่วไปแล้วก็เครื่องเสื้อผ้านี่แหละเออ
แบกเครื่อง อื
คน
ผู้นั้นน่ะ
ม
เครื่องชอบ
เลามีรถอยู่บ่
คนเครื่อง รถก็เจ้ามารับเอาได้
รถเขามารับเอา
โดยแล้วก็
บ่มีดอกลูก
บ่มีรถขี่รถใหญ่แล้วเพิ่นมารับแล้วก็แล้วเสร็จฮอด
เออ ไปแบบรถรับส่ง
ก็มาส่งฮอดเรือน โดย
คือน้องม่อมก็ถ้าว่าบ่มีรถไฟฟ้าเนาะ
โดย
ก็ถือว่าบ่ได้มา
โดย
อืม พี่น้องเอ้ย และก็ดีใจ ถึงว่าสิเป็นชื่อน้องม่อมก็ อ่า เป็นลูกเราเนาะ
โดย
อนาคตก็อยู่นำกัน
โดย
โดย
โดย เราก็ดีใจเราก็บ่ได้คิดแล้วว่า จนสั่นได้น้องม่อมนะ แบบแต่เกิดได้ใหญ่มาเนาะป้าเนาะ
โดย
ส่ำนี้ก็ ถ้าว่าหาก็บ่ได้เนาะลุงเนาะ
แม่นแหละ
เออ
<coughs>
คือลุงน้อยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเฮ็ดทุกอย่างแม่นบ่
แม่นรับจ้างทั่วไปหมดพาลูกไปน่ะเฮ็ดหมดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำดำนาเออเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงมาหมดแล้ว
โดย
ไปกับป้าเจ้านี่ลูกแน่อือ
โดย โดย แบบบ่มีบ่อนจั้งเนาะ
แม่น
โดย
สมเออ
หาเงินก็เพื่อสิได้
สมโคตัวสำมะโนตัวเลขนี่ก็จักเฮ็ดอยู่หากบ่มีเงิน
โดย
เฮ็ดอันหนึ่งจับอันหนึ่งวิดอันหนึ่งเจ็บเป็นเพิ่นพยาธิเพิ่นนี่แหละเออ
แม่น มีก็แบบ เรา เรามีบ่หลายว่าซี้ซะ
โดย
เนาะ แต่มันก็บ่พอสิได้เฮ็ด
แม่นแหละ
โดย ก็สำคัญคือเราว่าหั้นแหละลุงน้อยเอ้ย ถามว่าสำมะโนนี่สำคัญบ่บ้านเรานี่สำคัญเดะ
แม่นแล้ว
โดย
เออ กับอีกอย่างมันโพนสิม อ่า ไปอยู่เห็นบ่แต่ละคนที่ว่าเพิ่นถ่ายคลิปลงเห็นบ่ อ่า ต้องได้เฮ็ดหั้นนะ
โดย
แม่นแล้ว
แม่นแม่น หั้นแหละเนาะ เราก็ คือเรารู้หั้นแหละลุงน้อย เราก็ อ่า บ่มีคันว่าอยากช่วยก็เนาะ
โดย
อ่า มีแต่ว่าเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
ถ่ายทำให้ อ่า เพิ่นเบิ่ง โดย โดย
สมมุติว่าลุงน้อยนี่บ่มีจักดีสำมะโนตัวเก่าน่ะมันใช้บ่ได้เลยไปเข้าอยู่โพนชิมมันลูกเฮ็ดแล้วก็เข้านำลูกก็ได้เลยบ่ได้บ่
อันนี้เราก็บ่รู้ลุงน้อยเอ้ย
ต้องถามเนาะปกครองเพิ่นก่อนเนาะ
เนาะเราก็บ่รู้เราเดี๋ยวเราถามเบิ่งเพิ่นก่อนหั้นนะ
อืม บ่มีของข้อย
อ่าซาที่ว่าเราลม อ่าเพิ่นน่ะต้องมีตัวเก่าเพิ่นว่าจะมีตัวก๊อปอยู่เนาะ
มีแต่ว่ามันใช้บ่ได้อยู่บ้านเขาก็ค่อย
อื ม มีแต่เฮ็ดใหม่เบิดเลยเฮ็ดใหม่เป็นสุดเลยหั้นนะ
เลิกมาที่ แม่น อืมเฮ็ดใหม่ก็ดี
ก็ออกชื่อเจ้าเป็นหัวหน้าครอบครัว
โดย
โดย
แล้วก็ดึงลูกเข้ามาก็มีสี่คนเนาะ
โดย โดย
เออในสำมะโนหั้นก็มีแต่เริ่มใหม่เบิดนะเพราะว่าเจ้าบ่มีหยังเลย
โดย
บัตรประชาชนก็บ่มี
บ่
ป้าก็บ่มีบ่
บ่มี
บ่
อืมคือน้องสาวน้องหม่อมนี่เพิ่นเข้านำป้าเนาะ
แต่กี้น่ะมีแล้วมันเสียของข้อยน่ะเสีย
อืม ต้องถือไปเด้คือเฮานี่ไปไสก็ถือไป
ถือไปตลอดมันหักจักมันไปเหี่ยอยู่ไส
บ่ให้ถูกน้ำถูกอันนั้นหั้นนะเฮ็ดไว้เพื่อว่าเพิ่นมากวดมาหยังก็ให้เพิ่นเบิ่ง
โดย
เนาะ
แม่นแหละ
บัตรประจำโตวก็ข้อยเฮ็ดอยู่ในสวรรค์นี่แหละอยู่นำเขาหากได้มัน้เหี่ยจักมันเหี่ยบ่ได
โอ โดยโดย
บ่เห็นเลย
และหลักครัวหลักฮาวก็สามสิบเอ็ดหลักเนาะลุงเนาะ
แม่นล่ะ
แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญพี่น้องเนาะเมตตาสงสารลาวอยากอ้อมหัวอ้อมแขให้เราก็สามารถช่วยมาได้เด้อพี่น้องเอ้ยและคือเฮาว่าเลยถ้าว่ามีสำมะโนครัวแล้วลุงน้อยเอ้ยยับย้ายใส่สวยไปเนาะไปอยู่ถ้าว่าเฮาบ่มีน้ำเฮาก็ขอเอาแถวนั้นใส่ไปก่อนเนาะ
โดย
โดย
โดยเบิ่งไปพี่น้องเอ้ยโดยท่านก็เอาไม้ให้เฮาเบิ่งเบิ่งดูหาลุงน้อย
โดยโดย
โดยสำมะโนครัวเนาะพี่น้องหรือว่าอ่าอีหยังเพิ่นเอิ้นร่างเก่ามันเนาะป้าเนาะ
ก็ไป
อืมตัวก๊อปต้องได้เฮ็ดเบิดสุดเลยเออสำเนาต้องรักษาไว้ดีป้าเอ้ยบ่ให้เปียกน้ำบ่ให้หยังหั้นนะ
สำเนามันสำเนา โดย
เพื่อว่าเพิ่นมากวดอีหยังเฮาก็ยืนยันว่าเฮามีตัวตนแท้จริงบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสหั้นนะโดยแต่ก็เสียเวลาเพิ่นเก็บเวียกบ้านการเมืองก็เสียเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนเพิ่นเอามาพี่น้องเอ้ยโดยในไสหาลุงน้อย
แต่
อื
หลายปีแล้วนะอันนี้นั่นเด้ตัวแท้นั่นก็อันน่ะอันนี้
ม อุ๊ยๆๆๆไผเบิ่งเบิ่งดูหาอืม
เด้รูปเราผู้เดียว
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวเราจับก็ได้
เราจับ
ท้าวสมเสด็จเนาะขออนุญาตเอิ้นชื่อพี่น้องเอ้ยอ่านางโมะเนาะป้าเนาะ
โดย
โดย
เออหรือว่าแม่ป้าโมะเนาะโดยมีแต่รูปลุงน้อยบ่อันนี้ฮะ
มีแต่รูปลุง
แม่นแล้ว
อ
น้อยื
ม
แต่กี้แต่ลูกยังน้อยเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้าน
อันนี้เป็นใบก๊อปได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นของแท้ได้ตัวนี้นะ
โดย
ก๊อปซื่อๆเพื่อว่าเราไปหันไปนี่แล้วเวลาเพิ่นถามแล้วเพิ่นเอาอันนี้ให้เบิ่งนี่เนาะให้เพิ่นเบิ่งซี้บ่ลุง
แม่นแล้ว
อืมสำมะโนครัวแต่บ่ตัวแท้นี่คือบ่เห็นเลย
บ่เห็นเลย
อืมเบิ่งเบิ่งอันนี้คืออิหยังอันนี้ฮะ
คือกันนั่นแหละ
เออใบยั่งยืนที่อยู่พี่น้องเอ้ยเราก็ยืนยันว่าเฮามีตัวตนบ้านเกิดเมืองนอนฐานคอนคำ
อา
เออบ้านดงนาคำ
อืม
โอ้อันนี้ใบใบยั่งยืนที่อยู่ อันนี้บ้านเฮาอันนี้
โดย
อันนี้เนาะ
โดย โดย
เออเออเออ
เพิ่นก็เฮ็ดให้
นี่พี่น้องเอ้ยมันเขียนให้เนาะ
โดย
มีตัวตน เวลาเพิ่นถามแล้วจะเอานี่ให้เพิ่นบ่ลง อืม
โดย ไปโรงหมอโรงหมอก็เอาตัวนี้แหละ เพิ่นก็เขียนให้พ่อบ้าน
โดยโดย เออมีแต่รักษาไว้หั้นแหละเนาะ
โดย
เดี๋ยวเราสิปรึกษาเพิ่นเบิ่งก่อนอ่าเพราะว่าเราก็เรื่องพ่อลุงที่ว่าเพิ่นเป็นอันนี้ในบ้านนี่หั้นนะเดี๋ยวเราสิถามเพิ่นว่าอ่าราคาเท่าใดถ้าว่าเราเฮ็ดสำมะโนเบิดชุดเลยหั้นนะ
โดย โดย
ได้ได้ครบเซตเนาะแล้วเราก็จั่งสิบอกเจ้าอีกครั้งเด้อ
โดย
เออและคือมื้ออื่นก็ตื่นมาก็ไปถากทางแต่เช้าหั้นแหละลุงน้อยเอ้ย
โดยไปแล้วมื้ออื่นก็
ไปช่วยผัด ร้อนแดดเด้อันนี้คือรูปหยังอันนี้ฮะ
อ่า ก็รูปอันนี้แหละไปแล้วเพิ่นไปสมัครเวียกอยู่ตลาดโลกเพิ่นบ่เอาป้าเจ้าน่ะ
อื ม
บ่สวนปัก
อืม
ไปเลยเพิ่น
โดยโดย
อืม
เปลี่ยนอันนี้ให้ศพตัวนี้ใหม่ให้
โดย โดยก็มีแต่ว่าแนวนั้นเนาะลุงน้อยเนาะ
โดย
อ่าลักขัวเพิ่นไปแทกแล้วพี่น้องเอ้ยสามสิบเอ็ดลัก มีแต่เราเฮ็ดสองด้านเนาะ
โดยทางหน้ากับเบื้องตะเวนตก
เออ แม่นแม่นทางหน้าแล้วก็เบื้องตะเวนตกเนาะโดยแล้วก็จงไว้อ่ากว้างๆแหน่ทางเข้าก็ได้ลุงน้อยเอ้ย
ตะเวนตกโดย โดย โดย
และไปถากไปทางก็ให้เอารถให้เพิ่นไปขี่พี่น้องเอ้ยลุงน้อยก็ได้เนาะ
โดย โดย
ซำซาว่าเพิ่นแล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเพิ่นเนาะนั่นแหละ ถือว่าน้ำมกน้ำมันก็ใส่แล้วเนาะลุงน้อยเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย <coughs> อาจังได๋เฮากลับก็เด้อบัดนี้ยังบ่ทันกินข้าวซ้ำไดนี่
โดย
โดย
โดยอ่ะไปมื้ออื่นพ้อกันเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อป้าเด้
สวัสด
อ
สีบายดี
โดยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวพามีก็เข้ามาหาลุงน้อย พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมาคอยเบิ่งเพิ่นหลังจากได้ที่ได้ทางเป็นของเจ้าของแล้วเนาะถามเบิ่งก่อนเพิ่นไปทำความสะอาดหัวสวนเพิ่นมื้อนี้ก็ได้บ่าวพามีก็เอารถมาให้เพิ่นขับขี่ไปพี่น้องเอ้ยนั่นแหละเนาะพอได้ไปให้ไปสวนเพิ่นทำซาว่าอ่าแล้วหัวแล้วสวนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโดยหั้นแหละเพิ่นก็ได้แทกลักหัวลักฮาวเพิ่นก็สามสิบลักพี่น้องเอ้ยเรื่องสำมะโนขอกสำมะโนครัวเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องอาอยากซอยเรามาพี่น้องเอ้ยก็สามารถติดต่อมาได้เด้อก็สงสารเราแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปจังไดคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง